สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องป้าอ้วน วันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆทำน้ำเต้าหู้จากกาน้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ก็นะคะทุกคนทำไมถึงมีการทำน้ำเต้าหู้จากกาน้ำร้อน เนื่องจากว่าป้าอ้วนไปเห็นเครื่องทำน้ำเต้าหู้นะคะ มันคล้ายคลึงกับการ ทำในกาน้ำร้อนเลยนะคะ คือการทำงานคือเขาจะมีตัวปั่นอยู่ในตัว แล้วก็มีการต้มแบบกาน้ำร้อนเลยป้าอ้วนคิดเอาเองนะ คราวนี้ก็เลยทำให้เกิดไอเดียว่าทำไมเราต้องไปเปลืองเงินซื้อกาน้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ใครที่พอมีทุนก็สามารถซื้อได้ แต่ว่าใครที่มันมีของอยู่แล้วอย่างกาน้ำร้อนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้ได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ อย่างถ้าเรากรองกากไม่เนียนไม่สะอาดกริบแบบว่า เวลาป้าอ้วนต้มขายค่ะ คือจะไม่ให้มีเศษหล่นลงไปเลย แต่ ถ้ามีเศษหล่นลงไปมันจะทำให้ไหม้หม้อแล้วก็เหม็นกลิ่นไหม้อะค่ะ ทุกคน แล้วก็ทำไมถึงมาทำในกาน้ำร้อนมันสะดวก แล้วก็อย่างถ้ามีเศษขี้ผงของไอเนี่ยค่ะ ถั่วที่เรากรองไม่หมดเนี่ยเขามาอยู่ในนี้อะค่ะ มันจะไม่มีกลิ่นไหม้ คือมันจะสุกไปพร้อมกันเลย แต่ก็คือสะดวกดีด้วย แล้วก็แต่มันมีข้อเสียเวลากินก็จะมีไอ้กากๆเนาะทุกคน แต่ก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเงี้ย แล้วก็ให้ความเข้มข้นนะคะ แล้วก็สะดวก และที่สำคัญคือ มันทำทีละน้อย เราไม่ต้องไปซื้อน้ำเต้าหู้เองนะคะ เราทำเองที่บ้าน เพียงแค่มีกาน้ำร้อนแล้วก็เครื่องปั่นนะคะ ใครที่ไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้โคกที่สะอาดโขกเอาได้นะทุกคนนี่เลย อันนี้เป็น เคล็ดลับดีๆ ที่มาบอกเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชอบทานน้ำเต้าหู้ก็มาดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะป้าอ้วน ก็พูดอยู่ตั้งนานเนาะไม่เข้าเรื่องสักที ก็ขั้นตอนแรกป้าอ้วนจะแช่ถั่วนะคะ อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าให้ดูจนกว่าถั่วของเราจะเป็นเม็ดเต็มนะคะ คือไม่เป็นเม็ดแข็งๆอะค่ะ ให้มันเป็นเม็ดอ้วนๆให้มันอ้วนขึ้นมาค่ะ อันนี้ใช้ถั่วประมาณ 3 ขีดนะคะ น้ำก็ประมาณ 1,200 เนาะ เนี่ยค่ะ น้ำ 1,200 หรือ 1,100 ก็ได้นะคะ สามารถทำได้ เข้มข้นก็ไม่ได้มีผลนะคะ เข้มข้นก็จะทำให้เข้มข้นดี แล้วก็ไม่ไหม้หม้อ แต่ถ้าส่วนว่าเราไปทำใน เตา ถ้าเข้มข้นมากก็จะไหม้แล้วก็เหนียวไปเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใส่เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นมาสัก 1,200 เนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากว่าเราจะ มา เอาน้ำผ่านถั่วอย่างเงี้ยน้ำก็จะหายไปบ้างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ ป้าอ้วนจะเอาถั่วของเราเนี่ยไปล้างก่อนนะคะ ทุกคนต้องขออภัยนะคะ บ้านอยู่ใกล้ถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถนิดนึง จะเอาถั่วของเรานี่ไปล้างจนสะอาด แล้วก็ไม่ให้มีน้ำขุ่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปล้างถั่วก่อนนะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ป้าอ้วนได้ล้างถั่วได้สะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปปั่นกันค่ะ ป้าอ้วนก็จะนำถั่วของเราเข้าไปในเครื่องปั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่มีที่บ้านเลยนะคะ ทุกคน ถ้าไม่มีเครื่องปั่นป้าอ้วนแนะนำให้ใช้ครกนะคะโขลกเลย ใช้ได้เช่นกัน ส่วนน้ำที่เติมนะคะ ก็จะเติมเข้าไปพอปั่นได้นะคะ ปริมาณเติมก็ให้เท่าๆกันกับถั่วก็ได้นะ ที่เหลือก็เอาไว้ ขั้นตอนต่อไปนี่ค่ะปิดเลย การป้าอ้วนใช้เครื่องปั่นก็จะลง speed ต่ำนะคะ เพราะว่ามันจะพุ่งปูดอ้าวขอโทษที ค่ะทุกคนป้าอ้วนก็จะตั้ง speed ต่ำแล้วก็เปิดขึ้นเลยแล้วค่อยๆปั่นขึ้น นี่ค่ะ จะไม่ละเอียดมากนะคะ ทุกคนนี่เลย ประมาณนี้ แล้วป้าอ้วนก็จะไปกรองนะคะ ค่ะอุปกรณ์ป้าอ้วนก็จะมีกะละมังหรือหม้อก็ได้นะคะ วันนี้ป้าอ้วนมีหม้อสแตนเลสเท่าที่มีในครัวนะคะ แล้วก็กระชอนนี่เลยค่ะกรองเข้าไปแบบนี้เลย สังเกตไหมคะว่าปั่นก็ประมาณถั่วบดนะคะ ถ้าปั่นละเอียดกว่านี้ก็เขาก็ จะหลุดลอดลงไปในตอนขั้นตอนที่เรากรองนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าทานเอง <laughs> ให้ลูกแม่ ร่วง นี่ค่ะทำทีละน้อยทุกคน เพราะว่าเราจะทำทานเองที่บ้าน ก็บีบออกอย่างนี้ ใครถนัดถุงมือก็สามารถใช้ถุงมือยางได้นะ ถุงมือพลาสติกก็มีขายนะคะ เพราะอ้วนอยู่ต่างจังหวัดก็ถ้าจะใช้ก็ ต้องเดินทางไปประมาณ50 กิโล <laughs> เนี่ยค่ะ บีบออกแบบนี้เลย แล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปอีกค่ะทุกคน เติมเข้าไปในถั่วตัวนี้เลย นี่เลย นี่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือกับกระชอนสักครู่ค่ะ ค่ะทุกคนป้าอ้วนก็จะได้ผ้าขาวบางนะคะ เอามากองใส่เลยนะคะ อีกหนึ่งชั้นนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆไม่ใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะอาจจะกรองใส่กระชอน ตาถี่แบบเมื่อกี้ค่ะกรองสัก2 รอบก็ใช้ได้ละว้ายหล่นทุกคน เนี่ย เสร็จแล้วก็ บีบออก นี่เลยทุกคนมาดูใกล้ๆนี่ค่ะก็จะได้น้ำเต้าหู้ที่เข้มข้นแบบนี้นะคะนี่เลย ก็จะได้น้ำเต้าหู้เข้มข้นแบบนี้นะคะนี่เลย รู้สึกว่าไม่ถึงลิตรด้วยจะประมาณ800 มิลลิลิตรนะคะนี่เลยค่ะ หลังจากได้แล้วนี่จะบอกว่ากากถั่วเนี่ยนะทุกคนนี่จะให้ดูกากถั่ว สามารถเอาไปเป็นอาหารสัตว์พวกเป็ดไก่ได้นะคะนี่โปรตีนชั้นเยี่ยมเลยนะคะ คือได้ประโยชน์2ต่อ จากนั้นนะคะ ป้าอ้วนก็จะนำกาน้ำร้อนที่สะอาดแล้วมานะคะทุกคนแล้วก็ใบเตย กันเหม็นเขียวให้กลิ่นหอมนะทุกคนนะ อย่า เอาน้ำเต้าหู้ของเราเทลงไปเลยง่ายๆแบบนี้ค่ะทุกคนนี่เลย จะสังเกตได้ว่า ไม่ต้องให้เขาเขาจะมีปริมาณบอกอยู่นะคะเนี่ยค่ะตรงนี้ ปริมาณบอกอยู่ว่าใส่เกินไม่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะเราก็ไม่ต้องใส่เกินใส่ประมาณนี้ก็พอเสร็จแล้วปิดฝาค่ะทุกคน เสร็จแล้วเสียบปลั๊กเลย ขั้นตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้วรอน้ำขึ้นตรงนี้นะคะรอเขาเดือด เนี่ยค่ะ สังเกตได้ว่ามันก็จะขึ้นสีนี้ก็สุดแล้วแต่ของแต่ละยี่ห้อนะคะป้าอ้วนใช้ยี่ห้อชาร์ปแบบนี้ชาร์ปต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็ขึ้นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเขาก็แค่รอเวลาแค่นั้นเองไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลยรอง่ายๆแบบนี้ค่ะแล้วก็รอให้ขึ้นคำว่า warm เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดฝาสักครู่ค่ะ ช่วงระหว่างรอน้ำเดือดนะคะทุกคนผ้าขาวบางนี้ให้ซักเลยนะคะเพราะว่าถ้าทิ้งไว้นี่ขึ้นราแน่นอนค่ะทุกคนซักตากแดดเลยนะคะ ป้าอ้วนก็จะซักง่ายๆแบบนี้ ขออภัย เป็นคนมักง่าย แบบนี้ค่ะสุดแล้วแต่วิธีการนะทุกคน ซักให้สะอาดเลย ใช้น้ำยาล้างจานนะคะไม่ใช้ผงซักผ้าเนาะ เพราะว่ากลัวจะมีสารตกค้าง เนี่ยค่ะเสร็จแล้วไปตากค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นกะละมังหรือว่า โหลปั่นนะคะแล้วก็กระชอนอะไรพวกนี้เก็บล้างให้สะอาดนะคะช่วงระหว่างรอก็จะไม่ให้มันแห้งกังนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้กาน้ำร้อนของเราก็มาถึงจุดที่เดือดแล้วนะคะป้าอ้วนก็จะทำการเปิดฝาเลยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่ามันก็เริ่มมีฟองนะคะทุกคน เสร็จแล้วเปิดก็ประมาณสัก10 นาทีนะคะแล้วค่อยปิดไว้นะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็เปิดฝาไว้ครบทั้งหมด10 นาทีทำไมถึงต้องเปิดฝาเพื่อว่าจะให้กลิ่นเหม็นเขียวของเขาเนี่ยออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็ต้มไว้อย่างนี้นะคะ ครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง แต่ป้าอ้วนว่า1 ชั่วโมงก็จะดีกว่านะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะว่า1 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยเรามาชิมดูเขาจะเหม็นเขียวหรือเปล่านะคะ สักครู่ค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ ครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะสำหรับต้มต่อไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เขาเรียกว่า เป็นระบบอุ่นเนาะของเครื่อง หม้อต้มนะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะชิมให้ดู นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากเลย ค่ะ เดี๋ยวดูหน้าป้าอ้วนนะคะ ก็นี่เลยเดี๋ยวจะให้เทให้ดู ดูเห็นความข้นไหมทุกคน น้ำเต้าหู้นะคะ หอมมาก หอมทั้งใบเตยทั้ง ตัวถั่วเหลืองนะคะ ช่วงระหว่างนี้สามารถปิดไว้ได้นะคะ ก็ สามารถเปิดตั้งไว้อย่างเงี้ยทั้งวันได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันยังมีอยู่ แต่ถ้าน้ำแห้งก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ นี่ค่ะ โอ้ร้อน หอม ส่วนใครที่ชอบน้ำตาลนะคะ แต่ป้าอ้วนกินลดน้ำหนักนะคะ สังเกตไหมว่าหน้าเริ่มเรียวว่าลดน้ำหนักไป10 กิโลค่ะ ทุกคนก็ได้จากการกินน้ำเต้าหู้นี้นะคะ ทุกคนแบบไม่ใส่น้ำตาลนะ ใครจะชอบใส่น้ำตาลก็สุดแล้วแต่นะคะ นี่เลยหอม อย่าลืมนะคะ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ สามารถเอาไปทำได้นะคะ เอาไปทำกินทำทานในครอบครัวได้เลยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนคนที่คุณรักด้วยนะคะ ทุกคน แล้วเจอกันค่ะขอบคุณบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย